Hello kids, welcome back. กลับมาเจอครูแต้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาพูดประโยคภาษาอังกฤษเกี่ยวกับ Buddhist activity Buddhist activities กิจกรรมของชาวพุทธที่เราจะต้องกระทำกันในช่วงของวันพระที่จะมาถึงนี้นั่นเองนะคะ มีอยู่ด้วยกัน สาม ประโยค เริ่มเลยนะคะ One. Give food to the monk. Give food to the monk แปลว่านำอาหารไปถวายพระภิกษุสงฆ์ค่ะ Two. Offering candles. Offering candles แปลว่านำเทียนไปถวายพระภิกษุสงฆ์ Three. Walk around the stupa. Walk around the stupa แปลว่าการเดินเวียนเทียนรอบโบสถ์นั่นเองนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ One. Give food to the monk. Two. Offering candles. Three. Walk around the stupa. มีอยู่ด้วยกันสามประโยค ลองหัดพูดนะคะ เสร็จแล้วก็อัดเป็นคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย